สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาและในโอกาสสมโภชพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เวลา 16:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2555 และในโอกาสสมโภชพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ในโอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคทรัพย์ตั้งกองทุนบำรุงรักษาพุทธมณฑลผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อพุทธมณฑลและคณะกรรมการจัดหาทุนสร้างพระพุทธรูปฉลองปีพุทธชยันตีจากนั้นทรงเทมวลสารพระทัย9ดวงสำหรับบรรจุในองค์พระพุทธรูปปางตรัสรู้9องค์เพื่อเชิญไปประดิษฐานในจังหวัดต่างๆ9แห่งและทรงเททองหล่อต้นแบบองค์พระลอยองค์9องค์ทรงเจิมแม่พิมพ์ต้นแบบเหรียญพระพุทธรูป เหรียญพระพุทธเจ้าปางตรัสรู้เนื้อทองทิพย์1แท่นและทรงเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคี
พิธีพุทธาภิเษกเบิกเนตรซึ่งชาวล้านนาเรียกว่าบวชพระเจ้านั่นเองนะคะถือว่าพระพุทธรูปไม่ได้มีการ หลังจากทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าแล้ว3รอบด้วยกันเวียนประทักษิณ3รอบนะเป็นวันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญสากลของโลกค่ะ
ต่อจากนั้นเสด็จขึ้นสู่ลานองค์พระประธานพุทธมณฑล
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและทรงพระดำเนินเวียนประทักษิณรอบองค์พระประธานพุทธมณฑล3รอบเนื่องในวันวิสาขบูชาวันที่
ทรง รับ เทียนชนวนนะคะ จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าและทรงถือไว้
4 มิถุนายน 2555 ทั้งนี้รัฐบาลไทยได้ประกาศให้ปีพุทธศักราช 2555 เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองพุทธชยันตีอย่างยิ่งใหญ่การเฉลิมฉลองเน้นเรื่องการปฏิบัติบูชา
หลังจากนั้นแล้ว เจ้าพนักงานพระราชพิธีก็จะนำโคมไฟมาจุดไฟสำหรับถือ
ด้านวิชาการด้านศิลปวัฒนธรรมและการมีส่วนร่วมของประชาชนตั้งแต่ระดับครอบครัวไปจนถึงระดับชาติ
เมื่อเวลาเสด็จ พระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณนะคะ
เพื่อให้ประชาชนได้ปฏิบัติตนตามวิถีชาวพุทธอย่างแท้จริงอาจจะทำให้เกิดความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างยั่งยืนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา
นี้ ได้ทรงที่นั่ง
85 พรรษาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา
สถาบันที่ดำรงยืนยงคู่ชาติไทย
และแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เป็นหลักคำสอนสอดคล้องกับลักษณะนิสัยของคนไทยที่รักความเป็นอิสระเสรี
ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา
เป็นแหล่งสำคัญที่หล่อหลอมเอกลักษณ์ของชาติไทย รวมไปถึงเป็นมอบให้แก่อารยธรรมของโลกสู่
สมเด็จพระเทพรัตนราช เสด็จพระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณ